ห้า อาหารบำรุงไตชะลอไตเสื่อมก่อนวัยอันควร หนึ่ง น้ำเปล่าเป็นอะไรที่หาง่ายมากๆ ซึ่งเราต้องกินทุกวันอยู่แล้ว ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากหรือว่าไม่น้อยจนเกินไป เพื่อให้การทำงานของไตเนี่ยมีประสิทธิภาพ แนะนำดื่มอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด แก้วต่อวัน หรือว่า หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรขึ้นไป สอง ผักกาดขาวเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำ จึงเหมาะสมกับคนที่เป็นโรคไต และยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ไตมีหน้าที่ในการขับโพแทสเซียม ถ้าเรากินผักกาดขาวเนี่ยจะช่วยลดการทำงานของไตได้ สาม เนื้อปลาจัดอยู่ในประเภทโปรตีนชั้นดีไขมันต่ำ อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม ช่วยลดไขมันในเลือด ลดความดัน ชะลอไตเสื่อม โดยเฉพาะปลาทะเลเช่น ปลาแซลมอนและปลาทู สี่ อาหารรสจืด เติมเกลือและเครื่องปรุงรสให้น้อยลง เพื่อลดโซเดียม ลดการทำงานของไต ห้า อาหารปรุงสุก ไม่ควรกินอาหารที่สุกๆดิบๆ จะเปิดโอกาสให้การนำเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย ถ้าท้องเสียมากๆ ร่างกายจะขาดน้ำทำให้ไตวายได้ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ